สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ในด้านการงาน การเงิน ความรักสุขภาพ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าทราบลัคนาอยากให้ยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักเลยค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ โดยมีอาศัยโยกเกณฑ์อิทธิพลของดวงดาวเป็นส่วนประกอบ และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้จากโดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ขอบคุณมากเลยนะคะ ในทุกๆกำลังใจแรงใจที่มีให้แก่กันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ กด subscribe ให้กันแล้ว กดติดตามให้กันแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทาง Channel เพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาดูใหม่ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก๋หน่อยนะ จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราเข้าเรื่องของเราเลยนะ ด้วยพลังงานของไพ่นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะ และด้วยโยกเกณฑ์การเคลื่อนย้ายของดวงดาว ต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวเมษนะคะ จะกลับมาคืนฟอร์มของคุณได้อย่างแท้จริงแล้วนะ พลังหลายๆอย่างกลับมาเลยนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ก่อนหน้านี้มีดราม่านะคะ มีเรื่องราวของความอึมครึมนะคะ หรืออุปสรรคขัดข้องอะไรที่ทำมาทำให้เราเลทช้าไป หรือการงานที่ตั้งเป้าไว้มุ่งหวังไว้ มันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ไม่เป็นไปตามทิศทางนะ หรือว่าคุณอาจรู้สึกว่ามีเหมือนมีอะไรมาบังๆคุณอยู่อะแต่ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถือว่าเข้าที่เข้าทางเป็นอย่างมากนะคะ พลังงานมาเต็มคุณกลับมาเป็นตัวคุณเต็มๆเลยนะ ตัวแทนแห่งชาวธาตุไฟนะคะ King of Wands ผู้ลุยสู้ไฟนะคะ แล้วก็เต็มที่กับทุกๆสิ่งที่คุณได้รับมอบหมาย หรือทุกๆสิ่งที่คุณจะทำนะ แล้วต้องบอกว่าด้วยการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในครั้งนี้นะคะ ในเดือนนี้ต้องบอกก่อนนะว่าดาวพฤหัสนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยย้ายราศีถอยหลังนะคะ ไปอยู่ราศีธนูค่ะ ซึ่งอยู่ในภพสุภะนะ และดาวพฤหัสนะคะยังเป็นเกษตราธิบดีของคุณด้วยนะ ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะ เรื่องราวของความสุขความสมหวังต่างๆนะคะ ก็ความดีงามต่างๆ ถือว่าเดือนนี้มันจะค่อนทุกอย่างจะค่อนข้างเปิดทางฟ้าเปิดสำหรับคุณทีเดียวนะ แล้วดาวการเงินนะคะ ก็ยังอยู่ในภพเกษตราธิบดีด้วย ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้นะ หลายๆอย่างสร้างผลกำไรให้กับคุณค่ะ ใครมีกิจการการงานอะไรอยู่ที่ทำอยู่ธุรกิจการค้าการขาย ถือว่าจะกลับมาเข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วก็พบช่องทางถึงความสำเร็จได้ในหลากหลายรูปแบบที่จะเข้ามานะ หลายท่านหลายคนมีโอกาสได้เกี่ยวกับเรื่องราวของช่องทางในเรื่องราวของการเงินพิเศษพิเศษเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะท่านไหนมีอาชีพที่สอง อาชีพสำรองก็จะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นอย่างดีงานที่ต้องเกี่ยวกับการติดต่อนะคะ การพูด การเจรจา การขายตัวแทนนายหน้าต่างๆนะคะ แม้กระทั่งงานที่ต้องขายภาพลักษณ์ตัวตนความสามารถส่วนตัวนะคะ งานที่เกี่ยวกับ ธุรกิจเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนต่างๆนะธุรกิจเกี่ยวกับโลก ไอ ที ออนไลน์นะคะโซเชียลนะคะเช่นใครทำเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นพวกสายพวกเน็ตไอดอลต่างๆนะคะดารานักแสดงนักร้องก็ถือว่าเริ่มกลับมาเจิดจรัสนะคะสร้างผลสำเร็จความสำเร็จให้กับตัวคุณได้งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินทางต่างๆนะคะเกี่ยวกับงานของสวยของงามนะคะของกินของผู้หญิงงานธุรกิจบริการต่างๆนะแม้กระทั่งร้านอาหารโรงแรมนะคะถือว่ากลับมาเข้าที่เข้าทางเป็นอย่างดีงานที่เกี่ยวกับวงการการศึกษานะคะการให้ความรู้นะคะแล้วก็วงงานการความเชื่อด้วยก็ได้นะมันก็เรื่องของความเชื่อต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่า กลับมาเข้าที่เข้าทางเป็นอย่างดีนะคะใครทำธุรกิจเรื่องราวเหล่านี้ไว้นะคะร้านอาหารต่างๆของกินของใช้นะคะของฟุ่มเฟือยถือว่าคือเอาง่ายๆว่าโอ้โหภาพรวมเรื่องงานเดือนนี้ชาวเมษถือว่าเอาอยู่ทีเดียวนะแล้วก็คุณก็จะมักพบช่องทางแล้วก็จังหวะดีในเรื่องราวของการงานได้ค่ะส่วนถ้าท่านไหนนะคะทำงานประจำอยู่นะคะงานประจำก็เขาเรียกว่าสอดคล้องต่อยอดนะและเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะก็จะเปิดทางเปิดความสำเร็จให้กับคุณด้วยค่ะแต่เดือนนี้ต้องบอกก่อนนะคะถ้าชาวเมษนะคะมีโปรเจกต์งานอะไรดีๆนะคะหรือได้รับจังหวะหรือโอกาสช่องทางอะไรในเรื่องราวของการงานหรือการเงินเนี่ยเดือนนี้เราต้องเงียบๆไว้นะคะอย่าออกสื่อมากนะคะหรืออย่าแบบพูดอะไรออกไปเยอะเพราะว่าคุณอาจจะโดนสายปาดหน้าเค้กมามาคนมีคนมาเอาความคิดของเราไปไอเดียของเราไปหรือเอาเรื่องเอาผลประโยชน์ของเราไปชุบมือเปิบอย่างนี้ดังนั้นเดือนนี้ถ้าคุณได้รับโอกาสอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานขอให้เราเหมือนกับทำเงียบๆกินเรียบนะจ๊ะอันนี้จะดีกว่านะออกสื่อมากหรือพูดมากอาจจะนำภัยมาสู่ตัวได้นะคะหรือบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนปาดหน้าเค้กโดยตรงแต่อาจจะโดนกับพลังของความอิจฉาริษยาของผู้คนนะคะอาจจะมาดิสเครดิตคุณให้ร้ายคุณนะคะซึ่งอาจจะทำให้มันเป็นอุปสรรคขัดข้องในเรื่องราวของการงานได้ค่ะ เดือนนี้บอกก่อนนะทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยเหนื่อยนะคะชาวเมษเหนื่อยแน่ๆค่ะเดือนนี้นะแต่ทุกอย่างไม่เหนื่อยฟรีนะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจน้อยอกน้อยใจว่าที่เราที่บางทีเราทำอะไรลงไปเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเราถูกใช้งานฟรีใช้แรงฟรีแต่เดือนนี้จะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ผลงานของคุณจะเข้าตาผู้คนได้รับการยอมรับนะแล้วก็ส่งถึงเรื่องราวของเกี่ยวกับบางคนเนี่ยส่งเรื่องราวของรายได้ขึ้นมาด้วยนะเดือนนี้ใครมีการเจรจากับคู่ค้าต่างๆถือว่าตกลงไปในทิศทางที่เป็นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ผลประโยชน์ลงตัวค่ะนะแล้วก็การลงทุนการร่วมหุ้นนะคะสร้างผลกำไรเป็นไปด้วยดีก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้คนนะคะหรือว่าทำอะไรไปแล้วเหมือนกับมันไม่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่เดือนนี้ทุกอย่างเขาเรียกว่าเคลียร์ลงตัวคุณจะได้สิ่งที่คุณ เข้าที่เข้าทางมากนะคะเพราะว่าด้วยดาวการเงินก็ส่งดีด้วยนะดังนั้นเดือนนี้จะไปเจรจาอะไรในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินขยายวงเงินจะทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับสถาบันการเงินกู้บ้านกู้รถนะคะหรือเอากู้เอาเงินทุนมาขยายเอ่อ ขยายธุรกิจเพิ่มนะเกี่ยวคือต้องบอกว่าเดือนนี้จะได้ผลตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากทีเดียวนะ ถือว่าเดือนนี้นะคะอยากจะหยิบจับอะไรถือเป็นช่องทางหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้เลยนะคะของชาวเมษนะคะในโดยเฉพาะในเรื่องส่งมากในเรื่องราวของการงานกับเรื่องราวของการเงินค่ะ ทีนี้เรากลับมาในเรื่องราวของความรักหน่อยนะคะเรื่องราวของความรักนะในช่องของเก๋เนี่ยจะมีคลิปเจาะลึกเรื่องรักนะคะแยกออกไปเลยทุกๆราศีนะซึ่งราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นภาพรวมความรักด้านกว้างนะคะที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะ เดือนนี้นะคะต้องบอกว่าคนที่มีคู่นะชาวเมษที่มีคู่จะคุยกับคู่รู้เรื่องมากขึ้นเลยค่ะคู่ของคุณนะคะจะตอบสนองตอบโจทย์คุณอย่างดีนะแล้วก็เดือนนี้ต้องบอกเลยนะคะบรรยากาศที่คู่ชอบกวนๆเราจะจะน้อยลงนะเหมือนคู่จะฟังคุณมากขึ้นถ้อยทีถ้อยอาศัยกับเรามากขึ้นนะคะหรือว่าพึ่งพาได้ก่อนหน้านี้หลายท่านหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนในเรื่องของครอบครัวเราแบกรับทุกอย่างอยู่คนเดียวเหมือนคู่เหมือนปล่อยเป็นหน้าที่ของเราแต่เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณจะมีส่วนในการช่วยเหลือนะคะในเรื่องราวของครอบครัวไม่ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเข้ามาภาระหลายๆอย่างที่คุณแบกไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวหรือเรื่องราวของคุณมันจะเหมือนกับเบาลงโดยคู่คุณเนี่ยแหละค่ะเป็นส่วนเข้ามาช่วยสนับสนุนตรงจุดนี้นะบางทีมาด้านช่วยทั้งเรื่องของความเอาใจใส่มากขึ้นในเรื่องราวของการเงินด้วยนะคะถือว่า ค่อนข้างแฮปปี้กันทีเดียวนะแล้วก็ค่อนข้างเบาใจค่ะว่าเวลาเธอสมมุติว่าคุณจะไปทำอะไรที่ไหนเนี่ยถ้าคุณฝากอะไรไว้กับคู่ของคุณในเรื่องราวของครอบครัวเนี่ยเขาจะสามารถบริหารจัดการได้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ทีนี้เรานะคะลองมาดูไพ่นะว่ามีส่วนขยายอะไรในเรื่องราวของความรักบ้างค่ะสำหรับชาวเมษนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะมีแง่มุมใดๆบ้างนะคะขอให้ไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่สามคทานะคะหกถ้วยอืมแปดถ้วยค่ะ Queen of Wands และ Judgment ใครรอคอยถ้าชาวเมษท่านไหนรอคอยข่าวจากใครบางคนอยู่นะเกี่ยวว่าเดือนนี้คุณจะได้รับข่าวข่าวนั้นนะคะอาจจะร่วงรู้ข่าวข่าวของคนที่ห่างหายไปหรืออยู่ดีคนที่เงียบจากเราไปทิ้งความงุนงงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณถ้าใครมีเรื่องราวประเด็นแบบนี้อยู่เดือนนี้คุณอาจจะรู้เรื่องราวของเขาหรือได้รับข่าวหรือได้รับการติดต่อกับคนเหล่านั้นกลับมานะคะเนี่ยถ้าคุณรออะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะรอคนมาเคลียร์รอคนมาพูดนะคะหรือคิดถึงใครอยู่เดือนนี้เหมือนน่าจะมีพลังงานเหล่านั้นวนกลับมาด้วยนะ เพราะมีไพ่หกถ้วยขึ้นค่ะน่าจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆนะคะมิตรภาพเก่าๆหรือเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเคยอาจจะเคยมีมาแล้วสักช่วงนึงแล้วอยู่ดีก็ห่างหายกันไปเงียบกันไปเนี่ยอาจจะมีการติดต่อกลับมานะอาจจะเป็นเรื่องราวของการได้พูดคุยนะคะหรือได้ล่วงรู้นะเนี่ยมันมีไพ่นะอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณอาจจะไปเจอใครคนเก่าๆนะอาจจะไม่ได้หมายถึงต้องเป็นแฟนเก่าอย่างเดียวนะคะนะอาจจะเป็นเรื่องประเด็นนะเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยวนกลับมาได้ในเดือนในเดือนกรกฎาคมนี้นะ เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนหนึ่งนะที่คนโสดเนี่ยค่อนข้างจะ เหมือนมีเป้าหมายกับตัวเองพอสมควรนะคะในทิศทางของคนโสดนะเกี่ยวว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งนะคะที่คุณเองเนี่ยเหมือนอยากจะรอนะคะรอให้เบื้องบนเนี่ยจัดสรรนะคนที่ใช่มาให้สู่คุณเดือนนี้คุณอาจจะมีเรื่องราวในชีวิตหลากหลายที่คุณต้องทำเพื่อตัวเองนะคะการงานการเงินชีวิตดังนั้นเดือนนี้นะคนโสดก็จะเป็นลักษณะเหมือนปล่อยชีวิตค่อนข้างชิลๆค่ะให้มันเป็นไปนะคะแล้วก็เหมือนคุณอยากจะรอลักษณะเหมือนกับว่าให้จักรวาลเบื้องบนหรือพรหมลิขิตนำพาคนที่ใช่มาสู่คุณจริงๆนะคุณก็คงจะไม่อยากจะไปวิ่งตามในเรื่องราวของความรักแล้วนะคะคืออยากให้ความรักเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาคุณมากกว่านะจะเป็นในลักษณะเป็นแบบนั้นนะคะหรือว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวโสดของชาวเมษนะคะอาจจะใช้พลังงานของเขาเรียกความเชื่อนะคะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพลังงานของการ ต่อแต้มบุญสะสมบุญทำบุญทำกุศลหรือขอพรต่อองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือให้นำพาคนที่ใช่มาสู่คุณก็ได้นะเหมือนตอนนี้คุณแสวงหาคนที่มีทั้งเคมีและก็ศีลและก็บารมีที่เสมอกับเราดังนั้นเดือนนี้คนโสดค่อนข้างปล่อยชิลกับตัวเองพอสมควรแล้วก็รอคอยนะคะคนที่ใช่จริงๆมาสำหรับคุณนะ นี่ถ้าคุณถามว่าแล้วเดือนนี้มันจะมีบรรยากาศเจอใครไหมเนี่ยนะมันก็มีบรรยากาศเหมือนกันนะคะมันจะมีของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เข้ามาได้แต่มันจะเป็นลักษณะเหมือนหมู่ของกลุ่มเพื่อนมิตรมากกว่าที่นำพาคนเข้ามามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอาจจะดูลักษณะเหมือนว่าเออได้เจอกันรู้จักกันแต่ว่ายังไม่ได้เป็นแนวที่จะเป็นในเรื่องราวของความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะเพราะว่าบางครั้งคนที่เข้ามามันเหมือนผิดฝาผิดตัวเขาคนนั้นอาจจะน่าสนใจนะคะดูโอเคแต่เหมือนกับเขาอาจจะติดพันธนาการหรือมีใครของใครหรือมี คนเดิมของเขาอยู่แล้วด้วยก็ได้หรืออาจจะเป็นลักษณะเหมือนว่าตัวคุณเองก็จะไปดึงดูดคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของเข้ามาแล้วด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะในลักษณะเป็นแบบนี้และด้วยความที่คุณคืนฟอร์มนะคะชาวเมษคืนฟอร์มแม้กระทั่งตัวคุณเดือนนี้คุณมีคู่แล้วก็อาจจะอยากจะมีคนมาสนใจคุณด้วยเช่นเดียวกันนะเหมือนเข้ามาอยากจะทำความรู้จักพูดคุยแต่เหมือนกับว่า timing ไม่เหมาะสมเวลาไม่เหมาะสมมันก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือน มันเป็นไปอะไรกว่านี้ไม่ค่อยได้นะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะเหมือนกับว่าการที่เข้ามาในเดือนนี้ของผู้คนมันเป็นลักษณะเหมือนเราเลือกเขาเขาเลือกเราแบบนี้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันคนที่เข้ามาก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นคนที่ครบพอสมควรนะแล้วก็ดูช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาบางครั้งเขาคนนั้นก็อาจจะมีคนที่ หมายปองเขาไว้อยู่ด้วยก็ได้หรือตัวเขาเองก็ยังจะขอเลือกในความสัมพันธ์ก่อนคือจะเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะนี่แหละค่ะคือภาพรวมจะเป็นในลักษณะเป็นแบบนี้ เดือนนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าลาภผลและความโชคดีและความสำเร็จของชาวเมษสิ่งที่ได้มาอีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นพลังเสริมให้กับคุณนะคะก็ต้องเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ชาวเมษอาจจะมีลาภพิเศษนะคะหรือว่าความสำเร็จพิเศษต่างๆที่เหมือนกับเบื้องบนน่ะสิ่งที่คุณเพียรอธิษฐานเพียรขอพรนะคะ เพียรขอพรก็จะเปิดทางนำพาความสำเร็จให้คุณด้วย อันนี้รวมทั้งเรื่องของการงานกับการเงินด้วยนะ คือง่ายๆว่าถ้าชาวเมษซึ่งเป็นคนทำงานจริง ลงมือปฏิบัติจริงขยันนะคะ แล้วก็ยังมีพลังของสายมูเตรู พลังแห่งการทำบุญนะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คุณนับถือนะ ก็เหมือนกับยิ่งเปิดฟ้าเปิดทางเปิดความสำเร็จให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวเมษเดือนนี้จะเหมือนกับมีพลังงานตรงนี้นะคะ พลังงานจากเบื้องบนเนี่ยเปิดทางให้กับคุณนะ เพื่อไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จต่างๆด้วยค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ